สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูหอยแมลงภู่อบชีสมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่ค่ะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ อันนี้ป้าซื้อแบบแช่แข็งมานะคะ อันนี้ก็ละลายน้ำแข็งแล้วนะคะ แล้วก็มีเนยจืดค่ะ หอมใหญ่สับ เกลือป่น พริกไทยป่น ผงออริกาโน่ แล้วก็ชีสมอสซาเรลล่าชีสนะคะ หรือจะใส่พาสลีย์ก็ได้นะคะ แต่ป้าไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ก็ใส่เป็นผงออริกาโน่แทนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากผสมนะคะ อันนี้เป็นเนย ก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ตามชอบนะคะ เกลือป่นไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ก็ละลายให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ป้าจะใส่ผงออริกาโน่ไปอีกนิดหน่อยค่ะ ใส่ไปตอนนี้เลยค่ะ ป้าจะชอบเขาหอมดีค่ะ ทีนี้เราก็จะทาไปบนตัวหอยนะคะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ ค่ะ เมื่อทาเนยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ป้าก็จะโปะชีสไปบนนี้เลยนะคะ ไปบนหน้านี้เลยค่ะ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ ทำได้ตามชอบได้เลยค่ะ ป้าก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ใส่ไปให้มิดตัวหอยเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็จะใส่ถาดนึ่ง เอ้ย โทษค่ะ ใส่ถาดอบ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ป้าจะ นี่ค่ะ ใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ จะวางไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โทษนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ ป้าจะวางไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าทำให้เสร็จค่ะ ขั้นตอนต่อไปป้าก็จะโรยออริกาโน่ไปอีกนิดหน่อยนะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ มากน้อยนะคะ ป้าจะชอบค่ะ หอม นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาอบกันนะคะ ป้าจะอบด้วยไฟ 200 องศานะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ผ่านไป 5 นาทีแล้วนะคะ ป้าจะอบสัก 10 นาทีก่อนนะคะ เพราะว่าเกรงว่าหอยเนี่ยเขาจะยังไม่สุกค่ะ ถ้าเราจะเอาหอยไปลวกก่อนก็ได้นะคะ ทำให้เวลาในการอบเนี่ยน้อยลงค่ะ แต่นี้ป้าจะอบไป 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ 10 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ หน้ากำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะหอมมากๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย จะหอมมากๆเลยนะคะ หอยแมลงภู่อบเนี่ย เราสามารถที่จะอบกับไมโครเวฟก็ได้นะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ